สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC เนาะ มื้อนี้แอดมินกะนำแนวทางมาแบ่งปันอีกเช่นเคยนะจะเป็นนิเคอิเช้าบ่าย งวดประจำวันที่ 29 เดือนมีนาคมเนาะ สำหรับแนวทางเนาะจะกะมีเขามีหลุดปะปนกันไปก็เป็นเรื่องปกตินะจ๊ะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ส่วนแนวทางวันที่ 28 เนาะก็มาเบิ่งผลกันนะจ๊ะนิเคเช้า 720 กับ 64 720 เข้าเด่น0เนาะเด่น0เสียดายตัวจอบอมากนะจ๊ะพี่น้องจ้าส่วน 64 หลุดนะจ๊ะนิเคบ่าย 389 เข้าเด่น 8 วิ่งรูดเนาะมาตัวเจาะ 89 ตรงๆนะจ๊ะ95 95 หลุดไป ส่วนเลขกำลังวัน 2 ก็มาเนาะ3 ก็มา 9 ก็มา ส่วน 1 ไม่มานะจ๊ะเรามาลุ้นต่อตามต่อของวันที่ 29 29สำหรับแนวทางกะมีเขามีหลุดกับเด็กต่ำกว่า 18 ปีเนาะควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด ผิดพลาดประการใดกะกราบขอโทษขออภัยนะจ๊ะสำหรับแนวทางเนาะ ส่วนตัวจอมี 61 63 64 68 81 83 84 87 เนาะ เลขตาราง 2 3 7 4 ส่วนตัวเน้นเนาะ 61 64 87 83 2 ตัว เน้นไปกลับนะจ๊ะ สำหรับแนวทางวันที่ 29 ถ้ามีตัวมักตัวชอบก็จดได้แคปได้เนาะเอาไปใส่เป็นแนวทาง ถ้าบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ